ก้อยหอยเด้อ พูดพี่น้องครับก้อยหอยใส่มดแดงครับโรยด้วยบักพริกครับพี่น้องก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอยใส่มดแดงครับปุ้ยคักแน่ครับพี่น้องพร้อมบักทั่ว เฮ้ยมดแดงนะ สมพอดีครับ หอยหัวไปป้อยแล้ว เดี๋ยว มาครับพี่น้องครับก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอยใส่มดแดงคนหัวเงี้ยกรูกิเลยครับวานก้อนหินตกจากภูเขาพี่น้องเอ้ย ก้อยหอยเด้อ พูดพี่น้องครับก้อยหอยใส่มดแดงครับโรยด้วยบักพริกครับพี่น้อง ลงไป สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันฮอดสู้กุศคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอยใส่มดแดงครับปุ้ยคักแน่ครับพี่น้องพร้อมบักทั่ว สาวผู้จุผักครับพี่น้องบักเขียครับพี่น้องนี่ ลูกโดดครับโอ้ยอลังการอีหลีเพียผักกรอบๆครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับงั้นได้กินข้าวกินน้ำหาปลาเก๋าปลาป่ากินกันครับมื้อนี้ก้อยหอยก้อยหอย <laughs> มาทุ่มกับหอยครับมื้อนี้ มาเด้อ พ่ออีแม่เอ้ย สุขุทุกคนครับ เพีย เฮ้ยมดแดงนะ สมพอดีครับ หอยหัวไปป้อยแล้ว สมชื่อมอย ผักปานยัง หัวตัวหัวใหญ่ครับ เดี๋ยว คักเลยพี่น้องเลย เกลือข้างโคกครับ ว่านยิ้ม ครับพี่น้อง <coughs> เด้อพี่น้องครับสายหอยครับ ผักกรอบๆ จดลงไป ใส่พริกอีก ห่อเลยพี่น้อง ส่วนพริก ครับ ในตลกหัวพี่น้อง จัง อันนี้มันลบแห้งครับพี่น้อง <laughs> วันสิบเศร้าหนาวเดี๋ยว มันรู้ไหมว่ามันคือเก่าอยู่ ดูครับ ตรวจเลย โอ้ ผักหลายครับ มันกินมันขม เอ้ยตลกหัวมา ปูรูชีเรเยอะพี่น้อง นี่ครับเพี้ย ปลอดสารพิษครับ หยำด้วยกันรส ซ่อนหัวหอยพี่น้อง <coughs> เบิ่งนะคูรูอยู่ ขอท้าครับพี่น้องแซ่บ ก้อยหอยใส่มดแดง ว่าดูนะครับว่าได้กิน หัวมันต้องหัวยังไงเดี๋ยว เปิดเลยพี่น้องเออมานี่มา จังครับ ผักอะไรครับ ปลอดสารพิษ ทั่ว เกีย ผักพี่น้อง โอ้ สมใหม่ๆพอดีพอดีพี่น้อง <coughs> หมดแดงเสี้ยหมดแดง แซ่บคนละแบบครับพี่น้อง จะใส่บักนาวก็ได้ครับ รอเบิ่งหลายๆสูตรพี่น้อง ใหญ่พื้นตัวใดครับ เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ สุขุสุขคนครับอ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้อง ไปซ้ำนี้ซะเกินคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง